เปิดโฉมหน้า พิม อัศวเหม หลานรักของเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ ทายาทการเมืองรุ่นที่ สาม วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักและเปิดโฉมหน้าพิม อัศวเหม หลานรักของเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ ทายาทการเมืองรุ่นใหม่ที่น่าจับตา นับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของตระกูลอัศวเหมเมื่อเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการได้เสียชีวิต โดยตระกูลอัศวเหมได้จัดงานศพณบ้านขาวริมอ่าวเจ้าพระยาจังหวัดสมุทรปราการ ท่ามกลางนักการเมืองและเหล่าคนในวงการบันเทิงที่เดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจกับตระกูลอัศวเหมอย่างมากมายอาทิ นกสินใจ เป๊กสัญชัย จินจริน ปีเตอร์คอป และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักและเปิดโฉมหน้าพิม อัศวเหมหลานรักของเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ ทายาทการเมืองรุ่นที่ สาม น่าจับตา โดยในอินสตาแกรมของเอ๋ ชนม์สวัสดิ์เราก็มักจะเห็นหญิงสาวคนนี้ร่วมเฟรมอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเธอนั้นก็คือพิม อัศวเหมหรือลูกสาว ประภาพร อัศวเหม พูนผล อัศวเหม เป็นสมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการเขตอำเภอพระสมุทรเจดีย์